สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาพบกับเมนูรสเด็ดครับ ย่าง สะโพกงัวครับ สูตรสไปซี่อีสานนะครับเนาะ สูตรสไปซี่อีสานบ้านท่าเชียงเครือนะครับเนาะเอาตอนนี้ครับย่างไปได้สักพักหนึ่งนะครับ มาเบิ่งกันครับ นี่ เบิ่งมึงเนาะพริกเบิ่งเนาะเป็นจังไดครับ ฉ่ำๆอยู่เลยครับ นี่เอาครับ สูตรนี้ไปเฮ็ดได้ง่ายเลยนะครับเนาะ ก็คือซื้อเนื้อสะโพกงัวมานะครับเนาะ หั่นเป็นชิ้นๆ เครื่องปรุงกะ ใส่พริกป่นเข้าไปครับ พริกป่นถ้าเขามักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย นะครับเอาแต่พอเหมาะ ใส่ข้าวคั่ว ตามด้วยผงชูรส แล้วก็ใส่เกลือนะครับเนาะ แต่พอเหมาะพอควร จากนั้นก็ ใส่ น้ำตาลกับเพิ่มความหวานแน่นะครับเนาะ นี่ครับสูตรสไปซี่อีสาน เอามาย่างนะครับไฟนะครับเนาะ นี่ครับ เด็ดขนาดได้ครับนี่ครับอาหาร สูตรนี้ก็ได้อีกเป็นอาหารอีกแบบหนึ่งเอา ปิดไว้ครับ เป็นการอบไปในตัวนั่นนี่ครับ เอา ค่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับเนาะ